นิยายสั้น ตอน ตำนานตุ๊กแกผี ในย่านเก่าแก่ของกรุงเทพ มีบ้านร้างหลังหนึ่ง ที่เลื่องลือเรื่องความน่ากลัว ผู้คนต่างพากันหลีกเลี่ยงบ้านหลังนี้ เพราะเชื่อว่ามีผีสิงอยู่ แต่มีชายคนหนึ่งชื่อนนท์ไม่เชื่อเรื่องผีสางเทวดา เขาตัดสินใจเข้าไปสำรวจบ้านหลังนี้ด้วยตัวเอง เมื่อนนท์เข้าไปในบ้าน เขาพบว่าบ้านหลังนี้เงียบสงัด เต็มไปด้วยฝุ่นละออง แต่สิ่งที่ทำให้เขาตกใจคือ เขาพบตุ๊กแกตัวหนึ่ง ที่กำลังปีนอยู่บนกำแพง ตุ๊กแกตัวนี้มีสีเขียวอ่อน และมีดวงตาสีแดงกล่ำที่เปล่งประกายอย่างน่ากลัว นนท์รู้สึกขนลุกซู่ไปทั่วร่างกาย เขาไม่เคยเห็นตุ๊กแกที่มีดวงตาสีแดงกล่ำมาก่อน นนท์พยายามจะจับตุ๊กแกตัวนี้ แต่ตุ๊กแกก็หนีไปอย่างรวดเร็ว นนท์ตามตุ๊กแกไปทั่วบ้าน แต่ก็ไม่สามารถจับมันได้ ในที่สุด นนท์ก็ยอมแพ้ และออกจากบ้านหลังนี้ เมื่อนนท์กลับมาบ้าน เขาเล่าเรื่องราวที่เขาพบให้ลุงเสิร์ชฟัง ลุงเสิร์ชเป็นคนแก่ที่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับบ้านหลังนี้เป็นอย่างดี เขาบอกนนท์ว่าตุ๊กแกตัวนั้นเป็นตุ๊กแกผีที่อาศัยในบ้านหลังนี้มานานแล้ว นนท์ไม่เชื่อในเรื่องผีสางเทวดา แต่เขาไม่สามารถปฏิเสธความจริง ที่ว่าเขาเห็นตุ๊กแกตัวนั้นด้วยตาของตัวเอง เขาตัดสินใจกลับไปที่บ้านร้างอีกครั้ง เพื่อพิสูจน์ว่าตุ๊กแกตัวนั้นเป็นผีหรือไม่ ครั้งนี้นนท์นำลุงเสิร์ชไปด้วย เมื่อพวกเขากลับไปที่บ้านร้าง พวกเขาก็พบตุ๊กแกตัวนั้นอีกครั้ง ตุ๊กแกตัวนี้กำลังปีนป่ายอยู่บนกำแพง และมองพวกเขาด้วยตาสีแดงก่ำ ลุงเสิร์ชบอกนนท์ว่า ตุ๊กแกตัวนี้เป็นผีที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้มานานแล้ว ผีตัวนี้เป็นวิญญาณของเด็กหญิง ที่ถูกฆ่าตายในบ้านหลังนี้ เมื่อหลายปีก่อน นนท์รู้สึกขนลุกซู่ไปทั่วร่างกาย เขาไม่เคยเชื่อในเรื่องผีสางเทวดามาก่อน แต่ตอนนี้เขาเชื่อแล้วว่าตุ๊กแกตัวนี้เป็นผีจริงๆ นนท์และลุงเสิร์ชตัดสินใจออกจากบ้านร้างทันที พวกเขาเดินออกจากบ้านอย่างรวดเร็ว ตั้งแต่นั้นมา นนท์ก็ไม่เคยกลับไปที่บ้านร้างหลังนี้อีกเลย เขาเชื่อว่าตุ๊กแกผีตัวนั้นยังคงอาศัยอยู่ในบ้านร้างหลังนี้อยู่ และเขาไม่ต้องการที่จะพบมันอีกแล้ว